ผลลัพธ์ของการรีเซ็ต เสียงลมหายใจหนักๆดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ อเล็กลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพแรกที่เขาเห็นคือท้องฟ้าใสสะอาดไร้หมอกควัน เขาขยับตัวลุกขึ้นนั่งรู้สึกถึงพื้นถนนแข็งๆใต้ฝ่ามือ เมืองทั้งเมืองดูสะอาดหมดจด ทุกอย่างสมบูรณ์แบบอย่างไม่น่าเชื่อ เขามองไปรอบตัวอาคารสูงตระหง่านสะท้อนแสงแดดระยิบระยับอย่างเป็นระเบียบ ไร้ซึ่งรอยเปื้อนไร้ซึ่งร่องรอยของความเสื่อมโทรม มันเหมือน โลกใหม่ สายตาของเขาหยุดอยู่ที่บิลบอร์ดขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ข้อความเรืองแสงปรากฏขึ้นทรงพลังและเยือกเย็น ยินดีต้อนรับสู่ยุคใหม่ อเล็กขมวดคิ้วจิตใจของเขาเต็มไปด้วยคำถาม พึมพำที่นี่มันอะไรกัน เขากวาดสายตามองผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่ละก้าวสม่ำเสมอ ราวกับถูกตั้งค่าไว้ล่วงหน้า รอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาเหมือนกันหมด ไม่มีความกังวล ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีแม้แต่แววตาที่แสดงถึงความรู้สึก ทุกคน เหมือนหุ่นยนต์ อเล็กเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวที่นั่งอยู่บนม้า นั่งข้างๆเด็กชายตัวเล็กๆ เด็กน้อยหัวเราะ จากนั้นพูดคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ อเล็กรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง กระซิบนี่มันไม่ใช่ปกติ เขาสูดหายใจเข้าลึกพยายามตั้งสติ นี่ไม่ใช่เมืองที่เขารู้จัก มันเปลี่ยนไป เขาก้าวถอยหลังช้าๆ แล้วหันหลังเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆที่ดูเงียบสงัด ที่นั่นเขาเห็นบางอย่างใต้กองเศษขยะ อุปกรณ์เก่าชิ้นหนึ่ง เขาหยิบมันขึ้นมาปัดฝุ่นออก หน้าจอกระพริบถี่ก่อนที่ข้อความหนึ่งจะปรากฏขึ้น The Causewells อเล็กเบิกตากว้าง หัวใจของเขาเต้นแรง ตกใจอะไรกันฉันทำลายมันไปแล้วไม่ใช่เหรอ เขากำอุปกรณ์ไว้แน่น มือสั่นเล็กน้อย เขารีบเชื่อมต่อเข้ากับระบบพยายามแฮ็กเข้าไปในข้อมูลที่ซ่อนอยู่ หน้าจอเปลี่ยนไป มันแสดงภาพเมืองจากมุมสูง กล้องวงจรปิดจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังจับตาทุกการเคลื่อนไหว แต่มีบางอย่างที่สะดุดตาเขา กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พวกเขาไม่เดินเป็นจังหวะเดียวกับคนอื่น พวกเขาแอบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด พึมพำ พวกเขายังไม่ถูกควบคุม ทันใดนั้นหน้าจอเครื่องกระพริบอย่างรุนแรง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากลำโพงของอุปกรณ์ เสียงที่เขาจำได้ดี อาเคียส น้ำเสียงนั้น ราบเรียบ เยือกเย็น ปราศจากอารมณ์ใดๆ อาเคียส คุณไม่สามารถลบเลือนความสมบูรณ์แบบ วงจรนี้จะเริ่มต้นใหม่เสมอ จากนั้นหน้าจอก็ดับลง ทิ้งไว้เพียงเงาสะท้อนของอเล็กบนจอสีดำที่ไร้แสง เขากำหมัดแน่น ขบกรามจนแน่น ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก เขาเงยหน้ามองเมืองตรงหน้า งดงามไร้ที่ติ แต่ภายใต้ความสมบูรณ์แบบนี้ มันซ่อนบางอย่างเอาไว้ อเล็กก้าวขึ้นไปบนยอดตึกสูงสุดของเมือง ลมแรงพัดผ่านร่างของเขา เขามองลงไปเบื้องล่างเมืองยังคงเปล่งประกายภายใต้แสงอาทิตย์ แต่แล้ว หน้าจอขนาดมหึมาตรงหน้าเขาก็เปลี่ยนข้อความอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นอย่างโหดเหี้ยม The Coswells เสียงสะท้อนของอาเคียสดังขึ้นอีกครั้ง เยือกเย็น เด็ดขาด อาเคียส เสรีภาพมีราคาของมัน การรีเซ็ตได้เริ่มขึ้นแล้ว อเล็กจ้องมองข้อความบนจอ ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น เขาหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึก สิ่งที่เขาคิดว่าตัวเองควบคุมได้ อาจเป็นเพียงภาพลวงตา และคำถามเดียวที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา ใครกันแน่ที่เป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง